You know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about.
กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาในเกม Sweet Bonanza ฮะเป็นเกมของค่าย Pragmatic Play นะฮะ ก็วันนี้มีทุนมาเยอะหน่อยกะมาซื้อ free spin นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูเรื่อง อ่าตารางการจ่ายนิดนึงนะฮะ แพงที่สุดจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวรูปหัวใจนะฮะ แล้วก็จะลองลงมาก็ตามนี้เลยนะครับผมเรียงตามนี้เลย ส่วนนี้สัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็น scatter นะฮะ ก็ โอเค ก็คือสี่ตัวขึ้นไปก็จะได้เข้า free spin นะฮะ แต่วันนี้เราไม่สนใจนะ เราจะซื้อ free spin เลย ใน free spin เนี่ยก็คือสี่ใช่ไหมสี่สัญลักษณ์พอไม่เอาไม่ใช่ อันนี้มันบอกว่าสี่ เริ่มต้นที่สิบ free spin นะฮะ โอเค อันนี้คือตัวสัญลักษณ์คูณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นแบบตัวคูณนะฮะ ก็คือมีตั้งแต่คูณเท่าไหร่อ่ะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่คูณสูงสุดอะคือคูณหนึ่งร้อย ก็เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าเนาะ โอเคไปเดี๋ยวลุยกันเลย ซื้อสัก ห้าพันก่อนดีกว่า วันนี้มีทุนมาเยอะเราเริ่มห้าพันก่อน ไป โอเค ก็เช่นเดิมนะฮะอยากให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะฮะผม มาก่อนคูณแปดยาวไป ยาวไป ไอ้ เก้าร้อยสี่สิบ โอ้ยคูณยี่ห้า เฮ้ยคูณห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ว่ะสี่สิบนี่ว่ะลืม ได้ห้าร้อยโอ้โห เข้าเยอะๆหน่อยเข้าเยอะๆโอ้โห โอ้โหคูณสิบห้ากับหก เอ้ยอันนี้ได้อยู่แปดสองโอ้โหจบ เหลือสอง free spin ได้คูณสิบ โอเค อ่ะ เอาเปิดสุดท้าย อึ๊บ สีฟ้าโอ้โหไม่เข้า ได้มาสามพัน ซื้อไปห้าพัน แจ่มแมว ไปต่อ ในระหว่าง free spin ถ้าได้ไอ้ลูกอมเนี่ยสามอันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะคือได้จะได้ free spin เพิ่มนะฮะ มาก่อนคูณแปด มาอีกสิมาอีกสิ เออแตงโมมา โอ้โหกล้วยไม่ถึง ต้อง อ่าแปดสัญลักษณ์ขึ้นไปมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะมันถึงจะเข้าเป็นรายจ่าย อุ้ยคูณสิบกับคูณแปด เออเอาสีม่วงไหมสีม่วงสีม่วงมาตัวคูณด้วยโอ้โหหมด เดี๋ยวก่อนนะเพิ่งได้เก้าร้อยเองอ่ะ กล้วยเออ หายไปทั้งแถบอย่างนี้ก็ไม่เข้าสิครับ โอ้คูณยี่สิบโอ้ได้โอ้โหได้มาพันเดียว เอาเพิ่มดูสิ มา ขอคูณหนักๆหน่อย ดูซิมันจะให้เราไหม อืมไปยี่สิบแปดบาทอืมสามสิบห้าบาทอืมสิบเจ็ดบาท เฮ้ยได้ไหมนี่ได้ไหมนี่ น่าจะได้นะใช่นี่ไงสามอันได้ห้า free spin ฮะ อุ้ยคูณร้อย เฮ้ย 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 แล้วเหลือสิบ free spin ด้วย เอาละ เอาละ ที่เหลือกำไรล้วนๆเข้าหน่อย เฮ้ยอย่าเว้าเยอะ เฮ้ยเข้าให้หน่อย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ก็อ่ะโอเค ได้มา แปดพันเจ็ดร้อย นะฮะซื้อไป เจ็ดพัน ก็ถือว่าขาดทุนแต่ก็โอเค อ่ะเดี๋ยวผม ลดเบ็ดลงมาเหลือสักสามสิบ ได้ไหม โอเค เดี๋ยวปัดเศษนะฮะ เอาเอาเอา ไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยโอ้โห นี่นะฮะจะเป็นจะเล่นให้ดูว่าข้างนอกมันเป็นยังไงนะฮะ มันก็ จะพูดยังไงดีคือมันมันก็เนี่ยมันก็หมุนไปเรื่อยๆมันก็สะสมของมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะแต่ว่ามันไม่มีตัวคูณนะเฮ้ย เอ้าเข้า free spin เฉย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ขอหนักๆหน่อยดิ เออ มาก่อน เออ องุ่นไป โอ้โห เออ กล้วยไป โอ้ย เออ กล้วยไป โอ้โห คูณสิบหกเอง เออ เอ้ย ไม่ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ขอลูกอมอีกอันหนึ่ง ลูกอมอีกอันหนึ่ง ลูกอมอีกอันหนึ่ง โอ้โห ลูกอมอีกอันหนึ่ง ลูกอม ได้ไหม เฮ้ย คูณร้อย โอ้ ขนลุก อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ขออนุญาตกดข้ามเลยนะฮะ หมื่นสอง อะไรกันครับเนี่ย เบ็ดสามสิบบาทกะว่าปั่นปัดเศษนะ เข้า free spin ออกคูณร้อยเฉยเลย คูณห้าสิบนี่ผมก็ดีใจแล้วนะ นี่ออกคูณร้อยให้ ยังแจม โอ้ ท่วมท้นฮะ โอเคก็เป็นการเล่นคร่าวๆนะฮะสำหรับเกม Sweet Bonanza นะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่กำลังได้รับความนิยมในตอนนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าสุดจัดเลยฮะเกมนี้ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะ สามารถเข้ามารับชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สโบเบ็ตบอลหนึ่งหกแปด ดอทไลฟ์ นะครับผม ก็หน้าเว็บไซต์ประมาณนี้นะฮะ หรือท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะฮะ สามารถทักเข้ามาได้ที่ แอท เอส บี จี หนึ่งหกแปด หรือ แอท สโบเบ็ตบอลหนึ่งหกแปด นะฮะ อย่าลืม แอท นำหน้านะครับผม ก็สามารถทักเข้ามาได้ทั้งสองช่องทางเลย โอ้โอเคฮะ ก็เดี๋ยวยังไง ผมขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ